สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องทุกคนนะคะ มาพบกับรัตน์จ๋าพาแซ่บอีกแล้วจ้ะพี่น้อง วันนี้เราจะพามากินขาหมูนะคะ พามากินขาหมูตุ๋นจ้ากับขนมจีน ขนมจีนน้ำยา เอ้ยไม่ใช่น้ำยานะคะ ขนมจีนน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ เผ็ดจี๊ดจ๊าดแน่นอน แล้วก็มีผักกระจ่องค่ะ ผักพาย แตงกวา แล้วก็กะหล่ำปลีค่ะ สดๆเลยจ้ะพี่น้อง กับบรรยากาศหน้าบ้านอีกแล้วค่ะพี่น้อง ตรงข้ามกับแม่นรถจ้ะ จวดจัดจวดจัดดูซ่อนคอยไปใส่ อ๋อ อยู่นี่ไง เบิ่งพี่น้องน้ำจิ้มคอย ดูน้ำจิ้มนะคะ ดูน้ำจิ้มนะจ๊ะ ดูเผ็ดจี๊ดจ๊าดมากเลย กับขาหมูตุ๋นแซ่บๆค่ะพี่น้องแต่ เศร้าๆเลยค่ะมื้อนี้ ขาหมูตุ๋นเฮา สุดยอดเลยค่ะคุณ ถาดใหญ่มาก มาเด้อจ้าพี่น้องมากินน้ำกันแซ่บๆ กับบรรยากาศเย็นๆเด้อจ้ะ เช้าวันเสาร์นะคะ มาจ้ามา มากินเลยจ้า แซ่บๆน้ำกันเลยค่ะพี่น้อง เห็นปะคะ เห็นไหมเอ่ย ขอกินขนมจีนก่อนนะ อืม เป็นต้อง เป็นยังต้องแลบลิ้นเมื่อกี้ อืม หนึ่งขอ ขออนุญาตได้จ้ะแป๊บนึง มาค่ะบัดเนี้ยมาแซ่บๆน้ำกันเลย แซ่บๆเลยจ้า น้ำจิ้ม อืม อืม น้ำจิ้มแซ่บครับพี่น้อง เผ็ดเปรี้ยว พร้อมขนมเส้นค่ะ ขนมจีนตามเลย บ่ถนัด ต้องมีน้ำตามทุกครั้งค่ะพี่น้อง จาน ต้องรองด้วยจานนะคะทุกคน อร่อยมาก ขาหมูใหญ่ๆเลยจ้า มาค่ะแซ่บๆเหมือนกัน จวดเลยค่ะจวด อื้อหือเส้นขนมจีน น้ำจิ้มแจ่วน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะทุกคนแซ่บหลาย เผ็ดมากแซ่บมากค่ะ ราดลงไปจ้า พร้อมขาหมูเขาเลยจ้ะ อืมชิ้นเบ้อเริ่มค่ะทุกคน อร่อยมาก กระหล่ำกรอบมากค่ะ อืม อืมผักกาดจอง งามคักจ้ะ ยอดอ่อนมัน ดอกมัน อืมเผ็ดถึงใจ อืม ดึงออกเลย ร้อนค่ะทุกคน เห็ดใหม่ๆจ้าเพิ่งเห็ดมาแล้วใหม่ๆมันร้อนเลยค่ะ มาแงะนำกันเลยจ้ะ มาแทะกระดูกนำกัน <laughs> อืม บรรยากาศด้านหลัง ต้นโพธิ์ใหญ่คือเก่าจ้ะ ความอร่อยไม่เคยปราณีใครจริงๆทุกคน อร่อยเผ็ดแซ่บนัว ครัวรัตน์จ๋า เบิ่งตอนนี้จ้ะ ใหญ่มาก ใหญ่มาก บิ๊กบึ้ม ไม่กินเหรอ ลูกซ้ายจ้ะ อืม มาจ้ะ แซ่บๆเลยบัดนี้ อืม ขออนุญาตค่ะพี่น้องมันเผ็ด ต้มไปเปื่อยนะพี่น้อง แซ่บๆเอ็นอ่อนมัน
อืมอันจาน
น้ำจิ้มซีฟู้ด ขาหมูตุ๋นขนมจีน ใส่จาน มาไหม อันนี้แท้แล้ว ไม่ใช่แท้หรอก มันกินไม่ได้ คุณแผน ช่วยคุณแผนเอ้ย ไม่ทัน ตัวใหญ่ซื้อเนาะคุณแผนไม่ทัน ไม่ทันตัวเล็กนู่นได้ละ ไปแล้วค่ะพี่น้อง มาหน่อยผู้ขาได้กระดูกไปละ <laughs> เหลือแต่เจ้าคุณแผนอยู่ข้างล่างนี้ค่ะทุกคนตัวใหญ่แต่ว่าใจเล็ก ตัวใหญ่แต่เป็นเด็กอยู่ ตอนมึงไงก็ทานเขาเสย คุณแผนน่ะ
เนี่ยมันก็บ่กินกระดูกเลย
มันอันเล็ก มันเป็นว่าอันน้อยก็เขาบ่เลยบ่เอาเรื่องใด ไปไหนแล้ว
ไป
มันถมใส่ขี้ดินแล้วนั่นน่ะไปถมแล้วนะ คุณแพนด้า ไปถมไปกินผู้เดียวเลยนะ <laughs> อันนี้เอาไปยังนะ ไปถมนั่น <laughs>
โอ้ยจะมันย่านเขากินเนาะ
อืม แปลกเนาะทุกคนหมามันได้กระดูกมันเข้าไปถมถมเสี่ยงไว้ย่านผู้อื่นได้กินน้ำเนาะเสี่ยงไว้ขี้ดินเต็มแล้วไม่กินจังได เป็นดินเต็มเลยแล้วมันจะกินยังไงเอา ถมแล้วกินได้เหรอ กินยังไงเป็นดิน
มันก็กินแบบนั้นละมาเลยนะ
ตัวนั้นไปเที่ยงคน <laughs> คนละทาง อืมหอมห่วยๆเท่านั้นมันอ่ะ อาบน้ำแล้ว โอเคอิ่มละ อิ่มแล้วค่ะพี่น้อง ขอบคุณที่เข้ามารับชมและติดตามรัตน์จ๋าพาแซ่บ channel นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ